ใครที่เล่นกองหน้าแล้วอยากเพิ่มความกล้านะครับจำไว้เลยนะครับ เราต้องฝึกในสถานการณ์ที่เราต้องเจอ ให้คุ้นเคย ให้บ่อยๆให้คล่องเลย สถานการณ์ที่เราต้องเจอเนี่ย ผมให้สามสถานการณ์นะครับ คู่ต่อสู้มาแย่งบอลเราหนึ่งคน คู่ต่อสู้มาแย่งบอลเราสองคน คู่ต่อสู้มาแย่งบอลเราสามคน และเขาจะมาในพื้นที่เหล่านี้ เรื่องจริงเลยนะครับ เขาจะมาในพื้นที่เหล่านี้ ดังนั้นน่ะเมื่อใดก็ตามที่เราได้บอลนะครับ จากการทำชิ่งพาบอลไปเองอะไรก็ตาม แล้วเจอแบบเนี้ย เราทำยังไง ได้ฝึกมาไหมแหวกเลยไหมยิงเลยไหมโชว์ท่าหลอกทำชิ่งต่อ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องคิดไว้ก่อนแล้วฝึกให้คล่องก่อนนะครับ เวลาที่เราเอาไปใช้ในสนามจริงอ่ะ เราก็จะรู้เลยนะว่าอ๋อ นี่ไงสถานการณ์นี้ฉันฝึกมาแล้วฝึกมาหลายครั้งแล้วจนชำนาญจนคล่องเลย เป็นไงครับพอเจอสถานการณ์นี้เราเป็นไงแหวกไปเลย หรือเป็นไงครับ ส่งทำชิ่งให้เพื่อน หรือเป็นไงครับ โอ้โชว์สับเขาหลอกโชว์ซะเลย แล้วปั่นเข้าสามเหลี่ยมนึกออกป่ะ แล้วคนดูรอบสนามก็งงนะเพื่อนเรางงเอ้ยทำได้ไงวะ <laughs> นึกออกป่ะ มันคือสิ่งที่เราฝึกมาแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวหรือกังวลนะว่าจะพลาดไหมก็เราฝึกมาแล้วอ่ะ จะพลาดยังไงก็เรื่องของความพลาดเรื่องของอนาคตนะครับ ตอนนี้สถานการณ์นี้ฉันฝึกมาแล้ว ฉันเจอมาแล้ว ฝึกมาอย่างดีด้วย นึกออกไหมแบบว่าไง พี่ผมฝึกมาอย่างดี ผมปั่นสามเหลี่ยมให้พี่ดูเลย ผมโดนลูกแย่ง ผมเอาตัวรอดได้ ผมอย่างนั้นอย่างนี้ได้ให้พี่เห็นได้ พอสนามจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดูเลย มันต้องมั่นใจขนาดนี้เลย โอเคนะครับ เรื่องจริงไม่รู้ยังไง รู้แค่ว่าความรู้สึก กับสิ่งที่เราฝึกมา พอมันสัมพันธ์กันแล้ว ยังไงยังไงความกล้าในการเล่นของกองหน้ามันเพิ่มขึ้นสูงมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครเล่นกองหน้า อยากมีความกล้าที่มากขึ้น ฝึกสถานการณ์เหล่านี้มา แค่สามสถานการณ์นะครับสามสถานการณ์พอ แล้วพื้นที่ที่ แล้วพื้นที่ที่เราจะเอาไปใช้ก็คือพื้นที่เหล่านี้ เราคิดยังไงทำอย่างนั้น ตัดสินใจยังไง ตอนลงสนามจริง เจอแบบนี้เอามาใช้แบบนั้นเลย ผมจะให้อิสระในการตัดสินใจของทุกคน เพราะอะไรครับ เพราะผมอยากให้ทุกคนใช้ความคิดของตัวเองในการเล่น ผมอยากให้ทุกคนรู้ตัวเองว่าเราคิดแบบนี้เราทำแบบนี้เราเป็นอย่างนี้ แล้วไงต่อ เป็นไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วนอกจากเขาเป็นไงคือเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำไหม ความกล้าในการแบบที่เราจะใช้ทักษะ นะครับ ในแต่ละพื้นที่ที่เราฝึกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าถ้าอะไร ถ้าเรามีความกล้าแล้วเราแบบทำตามนั้น พลาดยิงไม่เข้าหรืออะไรเงี้ย ไม่ต้องสนใจเลยนะครับ เรามาพัฒนาให้ดีขึ้น ดังนั้นนะครับ ใครเล่นกองหน้า เจอสถานการณ์ไหน ฝึกสถานการณ์นั้น ซึ่งแต่ละคนจะเจอสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแบบอ้อพี่ผมโดนลุมแย่งข้างหลัง ผมโดนลุมสี่คนเลย ผมแบบ ผมอะไรพาบอลไปข้างหน้าไม่ได้ผมอ่าไม่กล้ากระชากลักลุยผมยิงไม่แม่นคือคือนอกว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะผมผมจะไม่พูดถึงเยอะเพราะมันเป็นรายละเอียดที่ทุกคนเจอมากมายแต่สุดท้ายมันจบด้วยคำว่าเรากล้าไหมที่จะเอาสิ่งที่เราฝึกมามาใช้และอะไรและ ไอสิ่งที่เราเจอปัญหาเราได้ฝึกสถานการณ์เหล่านั้นมาไหมล่ะคู่ต่อสู้มารุมแย่งสี่คนอ่ะเราได้ฝึกไหมเอาตัวรอดอ่ะ หรือแบบเราเราต้องยิงไกลอย่างเงี้ยแบบ เราอยู่ตรงเนี้ยของสนามเอออยู่กลางสนามเราต้องยิงไกลเราได้ฝึกมาไหมอย่างเงี้ย โอเคป่ะ ดังนั้นไม่ว่าเราทำอะไรนะครับ เราต้องฝึกรับมือกับสถานการณ์นั้น และเอามาใช้ในสนามจริง ความกล้ามันจะมาเองนะครับ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง